รูปนะคะ PicsArt กันนะคะอันดับแรกเราไปที่โปรแกรมนะคะ โปรแกรมนี้นะ PicsArt นะคะ คลิกไปเลยค่ะ พอเราคลิกเข้าไปนะคะ เราก็จะไปเลือกตรงนี้นะคะ รอสักครู่ เราเลื่อนตรงบวกตรงนี้ค่ะ เห็นไหม ตรงนี้นะคะ คลิกตรงนี้นะคะ คลิกตรงบวกนะ คลิกไปเลยค่ะ พอเราคลิกไปที่บวกนะคะ เราเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์เราขึ้นค่ะ เลื่อนขึ้นนะคะ มาหาตรงคำว่าฟรีสไตล์ตรงนี้นะคะ คลิกไปเลยค่ะ พอเราคลิกเข้าไปนะคะ เราไปเลือกรูปมาหนึ่งรูปค่ะ เอาเป็นพื้นหลังสักหนึ่งรูปอะไรก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวน้องเอจะหาให้ดูนะ เอาพื้นหลังมาหนึ่งรูปค่ะ อันนี้ก็ได้นะคะ พอเราเลือกแล้วนะคะ เราไปคลิกด้านบนเพิ่มตรงนี้ค่ะ เห็นไหม คลิกเข้าไปค่ะ เพิ่ม มันมีอะไรที่เป็นเหมือน pop-up เหมือนโฆษณา เราก็กดปิดไปนะคะเราก็กดเพิ่มเข้ามาแล้วรอนิดนึงค่ะ มันจะเป็นรูปเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันจะมีไอคอนแบบนี้ใช่ไหม พี่เห็นไอคอนไหม ที่มันเป็นแบบตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ ไอคอนของรูปเราสามารถเลื่อนรูปได้ เดี๋ยวเราลองไปเลื่อนดูนะคะ เนี่ยค่ะ เราจิ้มมันไปมันก็เลื่อนได้นะคะ เวลาเราย่อขยายรูปอะค่ะ เราก็จะทำตรงนี้ที่น้องเอบอก เนี่ยค่ะ เนี่ยดึงตรงลูกศรเนี่ยค่ะ มันก็จะไปแบบนี้ ทีนี้เวลาเราหมุน หมุนรูปอะค่ะ แล้วก็คลิกมาตรงไอ้ที่หมุนหมุนตรงนี้ค่ะ เนี่ย เราก็หมุนมันค่ะ หมุนมันได้เลย หมุนได้รอบเลยนะคะ ทีนี้เราอยากได้พื้นหลัง เราทำยังไง พื้นหลังที่สีขาวๆตรงนี้ค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราไปเอาพื้นหลังกันนะคะ เราเห็นข้างล่างตรงนี้ไหมคะพี่ เห็นข้างล่างเครื่องมือตรงนี้ไหม นี่เลย ตรงนี้ พี่คลิกมาตรงที่ที่เป็นตารางหมากฮอตอะค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะ ติ๊กมาตรงที่บวกตรงนี้หนึ่งที เอาใหม่ค่ะ ติ๊กตรงบวกตรงนี้หนึ่งที มันจะเห็นตารางหมากฮอตอย่างนี้ พื้นหลัง พื้นหลังตรงนี้นะ คลิกเข้าไปค่ะพี่ พี่มาตรง รูปภาพ พี่เข้าไปที่แกลเลอรี่ของพี่ค่ะ หรือสามารถเลือกตรงนี้ก็ได้นะคะ มันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะคะพี่ เนี่ยตรงนี้มันเป็นของในเครื่อง แต่ถ้าเกิดว่าพี่มี พี่ก็เอาตรงนี้ก็ได้นะคะ ลองดูนะ เนี่ยค่ะ มันเลื่อนซ้ายขวาได้ พี่เห็นไหม พี่ก็เลือกเอา พี่อยากได้ไหน พี่ก็เลือก อย่างเงี้ยค่ะ เลือกตรงนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าพี่มี พี่ไปเอาในแกลเลอรี่ของพี่ก็ได้ค่ะ พอขึ้นมาหน้านี้ พี่คลิกตรงนี้นะคะ เลือกไปที่แกลเลอรี่ของพี่ค่ะ ก็เลือกรูปของเราในเครื่องเรานี่แหละค่ะ เพราะเราโทรศัพท์เราอยู่กับเรา เราต้องรู้ว่ารูปมันอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็เลือกมา ทีนี้เราได้พื้นหลังแล้วพี่เห็นไหม เราได้พื้นหลังมาแล้วค่ะนี่ เรามีพื้นหลังแล้ว แต่ว่าน้องเอจะไม่เอารูปนี้นะคะ น้องเอจะกดปิดมันไปแตะที่รูปหนึ่งครั้งค่ะ เห็นไหมคะ cursor มันขึ้นมา cursor มันขึ้นรอบเลย เนี่ยค่ะ นี่ขึ้นรอบเลย พี่กดปิดตรงนี้ค่ะ เห็นไหม ถ้าเราไม่ต้องการรูปเรากดปิดไปเลยค่ะ มันหายไปแล้ว เห็นไหมคะ ทีนี้เราจะเพิ่มรูปเข้าไปใช่ไหม น้องเอจะเพิ่มรูปเข้าไป เราไปที่ไหนคะ พี่เห็นแถบตรงนี้ไหม ด้านล่างตรงนี้มันสามารถเลื่อนซ้ายขวาได้นะคะ มันสามารถเลื่อนไปทางซ้ายทางขวาได้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเลื่อนกันค่ะ นี่พี่เห็นไหม มันเลื่อนได้ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไปเอารูปภาพเข้ามา คลิกตรงนี้นะคะ เพิ่ม คลิกเข้าไปค่ะ ไปที่แกลเลอรี่เหมือนเดิมค่ะ โทรศัพท์อยู่กับเรานะคะ เราจะต้องรู้ว่ารูปเราอยู่ที่ไหนนะคะ ของน้องก็อยู่ที่แกลเลอรี่นี่แหละค่ะ น้องก็ไปเอาที่แกลเลอรี่ ไปเอาค่ะ ไปเอารูปมา รูปตัวเองนะคะ ถ่ายรูปไว้เยอะๆ น้องจะทำแบนเนอร์อะไรดี สวัสดีวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร สมมติน้องเอเอารูปนี้ กด กด ตรงนี้ค่ะ เพิ่มนะคะ นี่ค่ะ ได้รูปมาแล้ว เขาจะมี cursor เหมือนเดิมนะคะ cursor เหมือนเดิมรอบทิศทางเลยนะคะ ตัวนี้คือดึงขยาย ตัวนี้คือถ้าไม่เอาก็ปิด ตัวนี้ก็คือหมุนนะคะ วิธีการดึงเล็กใหญ่ดึงตรงนี้ค่ะพี่ แค่นั้นเลย ดึงค่ะ เห็นไหม เล็กใหญ่ นี่ค่ะ ดึง ทำให้ใหญ่ค่ะ แล้วไปกดตรงบวกนะคะ บวกตรงไหนคะ บวกตรงนี้ค่ะ ดูตรงนี้นะคะ ดูแถบตรงนี้นะ กดบวกตรงนี้ค่ะพี่ หนึ่งครั้งนะคะ ลองกดนะ เห็นไหมคะ มันจะกลับมาหน้านี้ ทีนี้เราต้องการทำรูปใช่ไหม เราติ๊กไปที่รูปหนึ่งครั้ง ตรงไหนก็ได้ค่ะ ให้มันขึ้น cursor มารอบรูป ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ เลื่อนซ้ายขวาได้ เราจะไปจัดการมัน เราจะไปดูมัน ไปเอาอะไร เลื่อนซ้ายขวาได้นะคะ ดูนะ เลื่อนค่ะ เลื่อนไป พี่ไปตรงคำว่า ตัดรูปฟรีนะคะ คลิกไปค่ะ ตัดรูปฟรี พี่มาอันแรกเลยนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ มันจะขึ้นกรอบเป็นสีแดงๆที่รูปเรา แสดงว่ามันตัดรูปเราแล้วนะคะ เสร็จแล้วพี่ก็ไปกดถูกค่ะ รูปมันก็จะมานะคะ เพราะฉะนั้นยุบย่อเหมือนเดิมค่ะ นี่ พี่อยากได้รูปพี่ไว้ตรงไหนนะคะ กดที่รูปแล้วลากไปค่ะ ซ้ายขวาหน้าหลัง กดที่รูปแล้วลากแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย ทีนี้อย่างที่บอกค่ะเมื่อคืนที่น้องบอกว่าไปเอาข้อมูลที่พี่รัฐเขาทำไว้ให้เรา ไปเอาที่ไหน แตะที่ว่างหนึ่งทีค่ะ แตะตรงไหนก็ได้ที่ว่างนะคะ เพื่อให้ cursor ค่ะ ตรงนี้มันหายไป เนี่ย แตะที่ว่างตรงไหนก็ได้ค่ะ หนึ่งครั้ง มันหายไปแล้วค่ะ ทีนี้เราจะไปเอาสติกเกอร์นะคะ ที่เมืองไฉไลที่พี่รัฐเขาทำไว้ให้เรา เรามาแตะที่สติกเกอร์ตรงนี้นะคะ หรือเราจะไปหามาแล้วก็เอามาตัดวางก็ได้แล้วแต่เรานะคะ แต่พี่รัฐเขาทำไว้ให้แล้ว เราก็ไปเอามาค่ะ search คำว่าไฉไลภาษาอังกฤษค่ะ ไฉไลนะคะ พิมพ์เข้าไปแล้วค้นหาค่ะ แล้วก็เลือกเอา เราอยากได้อะไรคะ ก็จิ้มลงไปที่รูปค่ะ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะ จัดวางเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ เอาที่ลูกศรตัวนี้นะคะ เนี่ย ลูกศรเล็กๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ อืม เลื่อนมาตรงนี้ค่ะ พิมพ์ข้อความ พิมพ์ข้อความยังไง เราอยากพิมพ์ข้อความนะคะ อยากพิมพ์ข้อความก็มาที่ข้อความค่ะ มาตรงนี้ โอ้ โทษที เห็นไหม เห็นน้องไหม มาตรงข้อความเลยนะคะ ติ๊กเข้าไปที่ข้อความค่ะ พิมพ์ว่าอะไรดีนะคะ เอาคำคมแล้วกัน เดี๋ยวไปหาคำคมสมมตินะคะ พิมพ์คำคมเราจะพิมพ์ว่า อ่า เราจะมาพิมพ์นะคะ คำคม อ่ะ ลองดูนะคะ เราลองมาพิมพ์ดูนะ เนี่ยค่ะ ทีนี้เราอยากเปลี่ยนสี เราก็เปลี่ยนสีค่ะ มันสามารถเลื่อนย้ายได้นะ เนี่ย ข้อความน้องผิดก็ double click ไปที่ข้อความค่ะ แล้วก็กดถูกข้างบนตรงนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็กดถูกข้างบนตรงนี้ค่ะ เนี่ย พิมพ์ข้อความเสร็จแล้วก็กดถูกนะคะ ถ้าเราจะแก้ไขข้อความเราก็ double click ที่ตัวข้อความอะค่ะ สองครั้งเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ถูกอีกครั้งหนึ่งก็กลับมาหน้านี้ ทีนี้ใส่สี สีมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมสีนะคะ เราก็เลือกสีค่ะ เราจะเอาสีแดง สมมติสีแดง เห็นไหมคะ เลือกขอบค่ะ หนูเอชอบใส่ขอบก็มาติ๊กตรงขอบตรงนี้ เห็นไหมคะ ติ๊กที่ไปที่ขอบค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็เลือกค่ะ ขอบ ขอบขาว ขอบดำ ขอบดำแล้วกัน เนี่ยประมาณนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นความหนาของขอบนะคะ เราก็เลื่อนได้ เลื่อนเลยค่ะ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่ข้อความพอเสร็จเรียบร้อยค่ะ แตะที่ว่างหนึ่งครั้งตรงไหนก็ได้ หนึ่งครั้งค่ะ เรียบร้อยค่ะ อยากจะขยับข้อความ เราก็ติ๊กไปที่ข้อความค่ะ มันก็มี cursor ขึ้น เราก็สามารถยุบย่อได้ เห็นไหมคะ เห็นไหม ประมาณนี้ค่ะพี่ อยากจะใส่รูปอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่จินตนาการเราเลยนะคะ เสร็จแล้วติ๊กที่ว่างหนึ่งครั้ง อยากบันทึก กดตรงนี้เลยค่ะ มันก็จะบันทึกให้เราเรียบร้อยเลย แล้วเราก็ไปดูในแกลเลอรี่นะคะ ว่ามันไปหรือยังนะคะ ประมาณนี้ค่ะพี่ลองทำดูนะคะ